อายุ 15 เดือน ทักษะ เลือกวัตถุตามคำสั่งได้ถูกต้อง 2 ชนิด อุปกรณ์ วัตถุหรือสิ่งของที่เด็กคุ้นเคย 2 ชนิด เช่น ตุ๊กตา บอล ถ้วย รถ แนวทางปฏิบัติ 1. ผู้ฝึกวางวัตถุที่เด็กคุ้นเคย 1 ชนิด ตรงหน้าเด็ก กระตุ้นให้เด็กมอง พร้อมกับบอกชื่อวัตถุทีละชิ้น
อันนี้รถ รถ
2. ผู้ฝึกบอกให้เด็กหยิบวัตถุ ถ้าเด็กหยิบถูกต้องให้พูดชมเชย ถ้าไม่หยิบให้เลื่อนของไปใกล้ จับมือเด็กให้หยิบ จนเด็กทำได้ 3. ผู้ฝึกเพิ่มวัตถุเป็น 2 ชนิด บอกให้เด็กหยิบวัตถุทีละชิ้น ถ้าเด็กจะเอื้อมไปหยิบชิ้นที่ไม่ตรงกับคำสั่ง ให้จับมือเด็กไปหยิบชิ้นที่ถูกต้อง 4. ถ้าเด็กเลือกหยิบชิ้นที่ไม่ตรงกับคำสั่ง ให้บอกชื่อสิ่งของนั้น แล้วบอกให้หยิบของชิ้นที่ถูก
หยิบบอลให้ครู เก่งครับ
5. ผู้ฝึกทำเช่นเดียวกันกับขั้นตอนที่ 3 จนเด็กทำได้ทั้ง 2 ชนิด
ไอคิวครับ หยิบบอลให้ครู โอ้เก่งมาก ไอคิวครับ หยิบรถให้ครูครับ โอ้เก่ง